ยินดีต้อนรับทหารหน้าใหม่ทุกท่าน สู่สมรภูมิ ระหว่างคอมมิวนิสต์กับสัมพันธมิตร สมรภูมินี้มีชื่อว่า Art of War เป็นสมรภูมิระหว่างสัมพันธมิตรและคอมมิวนิสต์ เออ แล้วเมื่อกี้เราจะพูดซ้ำทำไมวะ เออ เอาแบบเดิมนี่แหละ เออ เปิดมาแบบเดิมนี่ เปิดมาแบบเดิมนี่แหละ อืม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับ ก็ <laughs> ลืม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับ ก็ตอนนี้อยู่เกม Art of War สาม นะฮะ หรือ Art of War สาม นั่นเอง อืม ก็ไม่เล่นมาตั้งนานเนาะ คือหยุดเล่นมาตั้งแต่ สี่ พฤษภาเนาะ สี่ พฤษภา ซึ่งตอนนี้ผมมา <laughs> ซึ่งตอนก็คือเดือนหนึ่งแล้วอะ เออ เดือนหนึ่งแล้ว เออ ก็คือเดือนหนึ่งแล้ว เฮ้ย เกือบสองเดือนแล้วนี่ เออ เกือบสองเดือนแล้ว จะ จะสองเดือนแล้วเนี่ย <laughs> ก็คือหลังจาก สี่ พฤษภาพวกผมก็ไปเล่นเตะ ผมก็ไปเล่นเกมนี้เลยนะ ไปเล่นเกมอื่นหมดเลย กว่าจะมากลับมาเล่นอีกทีก็วันที่สอง <laughs> วันที่สอง วันที่สามนี่แหละ ผม ผมลืมแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ ผม ผมจำไม่ได้วันนี้ วันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ เออ แต่ที่รู้มันเดือนกรกฎาคม เออ เป็นเดือนกรกฎาคมแล้วอะ <laughs> คือเกือบเดือนกว่าๆ เกือบ เกือบ เกือบสองเดือนอะ เอาง่ายๆ เออ เกือบสองเดือนนะ <laughs> โอเค ก็ วันนี้เราก็อยู่ภารกิจที่สิบสองนะฮะ ภารกิจที่เจ็ด ที่แปด ที่เก้า ที่สิบ เสร็จหมดแล้ว สิบเอ็ด ก็เสร็จหมดแล้ว เหลือแต่ภารกิจที่สอง โซนนี้ก็จะหมดแล้วฮะ โซนนี้ โซนนี้ โซนมาร์ค เอ่อ บา บา บราซิล เออ โซนบราซิลก็จะหมดแล้ว แล้วเข้าตรงนี้ฮะ โอเค ทำลายฐานทัพ ทำลายฐานทัพเฮลิคอปเตอร์ภายในห้านาที ผมรู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะ ไม่เหมือนภารกิจ ภารกิจที่แล้วผมก็ ผมก็ทำไม่ได้นะ จากภาพทั้งหมด ในหกนาทีก็ทำไม่ได้เมื่อคลิปที่แล้วอ่ะ เออ โอเค คลิปนี้เราอาจจะทำได้ก็ได้นะ เราอาจจะทำได้ เราอาจจะทำได้ โอเค ก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ไป let's go โอเค มาแล้ว ศัตรูมีการจับกันเพื่อปรับฐานทัพไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เบื้องหลังเราคือเมือง ข้างหลังคือเมือง เออ ข้างหลังคือเมือง ถึงศัตรูจะไม่ควรขับรถผ่านถนนของของมัน คือเขาบอกว่าศัตรูไม่ควรขับรถผ่านนะ เออ และข้างหลังเป็นเมืองของ เป็นเมือง และข้างหลังอะ และข้างหลังเราคือเมืองนะ เออ ข้างหลังเราคือเมือง และศัตรูไม่ควรจะผ่าเข้ามาได้ โอเค ก็ว่าง่ายเลย อืม ก็คือทำลายฐานทัพ ก็คือปกป้อง ถ้า ถ้าได้ผิดก็คือปกป้องใช่ไหม ปกป้อง ปกป้องเนาะ โอเค ไปรถ supply นี่ มันจะไปไหน ผมอยากรู้จริงๆ จะไปไหนอะ เอ้ย มันไปทางนี้ มันไปทางนี้ อืม ขอเรียกทหารมาเสริมนะฮะ อืม ตอนนี้หน่วยแรกแล้วกัน ต้องรอหมู่บ้านใช่ปะโอ้โหฐานทัพเฮลิคอปเตอร์ นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของเรานะฮะ เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่าเรา จะสร้างเครื่องบินนะโกงหน่อย <laughs> โกงนิดโกงหน่อยคงไม่เป็นไร เออ โดยปกติด่านนี้ยังไม่มีเครื่องบินใช้นะ เออ <laughs> โกงนิดโกงหน่อยคงไม่เป็นไร จะนำหน้ารถขนส่งไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยศัตรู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 ยิงมันยิงมันยิงมันระเบิดควันระเบิดควันระเบิดควันไปซะ ไม่ใช่ระเบิดควันอะมันเป็นระเบิดแก๊สมากกว่า เดี๋ยวล่วงหน้าไปก่อนเลยล่วงหน้าไปก่อนล่วงหน้าไปก่อน โอเค โอเค มาตรงนี้ เก็บ ซับเวอร์ supply ผมว่ามันต้องมาหมู่บ้านนี้ก่อนนะ ตรงนี้น่าจะไม่มีใคร เอากองกำลังมาดักตรงนี้ก่อน อืม จริงๆด่านนี้ยังไม่มีเครื่องบินนะ แต่ผมขอใช้หน่อยแล้วกัน เพราะว่า ผมจะได้ทำ quest ไอ้นี่ฮะ ทำลายฐานเฮลิคอปเตอร์ผ่านสักที ไปสามลำแล้วกัน ผมไม่ได้ทำลายฐานเฮลิคอปเตอร์ผ่านสักที ขอสร้างหอคอยแป๊บนึงฮะ หอคอย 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 ได้ช่วยมองด้วยฮะ ศัตรูอยู่ตรงไหนเฮลิคอปเตอร์ ต้องภายในห้านาทีนะ ต้องทำลายภายในห้านาที โอ้โอ้มันมีการเชื่อตัว What the fuck What the เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึงนะฮะ โอเค กลับมาแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้อินเทอร์เน็ตผมไม่ได้หลุดนะ เหมือนเกมมันจะหลุดมากกว่า เออ คือเน็ตผมก็ยังเล่นได้ลื่นอยู่นะเมื่อกี้ น่าจะเป็นที่เกมเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวผมขอส่งเครื่องบินลาดตระเวนก่อนแล้วกันโอ้ยตรงนี้ก็มี supply ไปลงหน้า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  อย่าให้รถขนส่งนำหน้า มีบังเกอร์ด้วย เออ อย่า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 ไปดักหน้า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 ภายในห้านาที ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ซึ่งเรามีเป้าหมายก็คือทำลายฐานเฮลิคอปเตอร์ แต่เราจะฝ่าแบบ เดี๋ยวเราจะอ้อมแล้วกันเนาะ อ้อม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  เร็ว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 มานี่เร็ว เร็วเร็วเฮลิคอปเตอร์มานี่เร็ว เดี๋ยวล่วงหน้าไปก่อนแล้วกัน โอเคล่วงหน้าไปรอก่อนเลย ตอนนี้มีเฮลิคอปเตอร์อยู่ผมไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราเรานี่แล้วกัน โอ้โห ต้องรีบจัดการนะฮะ โอ้โหต้องเสียเวลากับพวกเฮลิคอปเตอร์อีก เฮ้ยจะผ่านไหมเนี่ย โอ้ยไม่ผ่านไม่ผ่านเรียบร้อย ท่านผู้ชมฮะภารกิจเราคงไม่ผ่านแล้วล่ะ ภารกิจทำลายเฮลิคอปเตอร์ฐานทัพเฮลิคอปเตอร์อะคือไม่ผ่านแล้วล่ะเออ ไม่ผ่านแล้ว ดูเรื่องอะ คือเราไม่ผ่านแล้ว อย่างน้อยเราก็มีปืนปตออยู่นะ รีบบุกดีกว่า กองกำลังท่านนี้น่าจะบุกได้อยู่ ไม่น่าผ่านอะเอาจริง ไม่น่าผ่านอะเอาจริงไม่น่าผ่าน ภารกิจรองไม่น่าผ่านฮะ เพราะเกมนี้ภารกิจรองบางภารกิจมันก็ยากเกินไปนะบางที เออเดี๋ยวนอกรอบเราค่อยไปทำแล้วกันเออ เร็วเร็วเร็วห้าที อย่าให้เกินหกนาที เจาะจงไปที่ฐานทัพเฮลิคอปเตอร์ก่อนเลย ยิงไปยิงไปยิงไปรถขนส่งไปนู่นแล้ว โอ้ยใครแอดมาใครแจ้ง โอ้ยแจ้งเตือนแม่ง น่าเกลียดเกิน กูบอกให้มึงมาโจมตีฐานเฮลิคอปเตอร์ ไม่เข้าใจคำสั่งไงวะไอ้พวกทหารพวกนี้ เอ้ยยังไม่นี่นะ ทำลายฐานเฮลิคอปเตอร์ภายในห้านาทีเร็ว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 เข้าเร็ว เร็ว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  เออ เอายังมีอีกเหรอ เอาภารกิจมันไม่ขึ้นสำเร็จอะ ยังมีอีกเหรอ ภารกิจ fail ยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกเหรอ ภารกิจ fail เดี๋ยวผมขอไปดูที่ฐานทัพใหญ่ก่อนแล้วกัน ส่งเครื่องบินไปเสี่ยงตายหน่อย เฮ้ยเมื่อกี้เราก็ทำสำเร็จไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้เราทำลายตอนห้านาทีพอดี คือเราต้องทำลายก่อนห้านาทีเหรอวะ โอ้โห ไอ้ตรงฐานใหญ่ก็มันก็ไม่มีฐานทัพเฮลิคอปเตอร์นะมีแค่ตรงนี้ที่เดียว โอ้โหตายแล้ว ภารกิจ fail อืม ภารกิจรอง fail ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ เฮลิคอปเตอร์มานี่เร็ว เฮลิคอปเตอร์มานี่เฮลิคอปเตอร์มานี่ กองกำลังมากองกำลังทั้งหมดมานี่เลยเออ มาปิดฉากกันดีกว่า โอ้โห กูคิดว่ามันจะมีที่กูคิดว่ามันจะสำเร็จนะเพราะเพราะเพราะมันขึ้นห้าทีแล้วอ่ะมันก็ยังไม่ fail เนาะมันยังไม่ขึ้น fail เออ มันยังไม่ขึ้นภารกิจสำเร็จนะเออ ไอ้ฐานทัพตรงนี้ก็ไม่มีฐานเฮลิคอปเตอร์นะเออ คือเอาจริงถ้ามันครบห้าทีแล้วมันควรจะขึ้นว่า ภารกิจ fail เออแต่นี่มันไม่ขึ้นไงแล้วทีนี้เราทำลายฐานทัพ ไอ้อะไรวะฐานทัพไอ้นี่ทิ้งพอดีอ่ะฐานทัพ เฮลิคอปเตอร์ของฝั่งนู้นทิ้งพอดีอ่ะเออทิ้งพอดีตอนห้าทีมันก็ยังไม่ขึ้นนะเออยังไม่ขึ้นภารกิจว่าภารกิจดิ ภารกิจภารกิจได้หรือภารกิจไม่ได้เออ คือมันคือมันคือภารกิจมันขึ้นช้ามันขึ้นตอนหกนาทีพอดีเว้ยแล้วเนี้ยเราทำ ทำลายฐานเฮลิคอปเตอร์อ่ะตอนห้านาทีพอดี แต่จะไม่ขึ้นว่าภารกิจทำสำเร็จเออ มันไม่ขึ้นว่าภารกิจทำสำเร็จอืม โอ้ยทหารราบทหารราบเริ่มไอ้นี่ว่ะ แล้วไงวะอยากจะทำอะไรก็ทำเลย อยากทำอะไรก็เถอะทำไปเลยเออ เพราะเราเพราะเราก็จะชนะเองอยู่แล้วอ่ะเออ เรามาเยอะกว่า มีกำลังเหนือกว่า ทำลายฐานได้เร็วอยู่แล้วทำลายฐานได้เร็วอยู่แล้วโอ้โหรถถังมาวะ อุ้ยกระตุกกระตุกเป็นอะไรกระตุก เป็นอะไรลูกทำไมกระตุก โอ้โหหาเฮลิคอปเตอร์จะพังแล้ว เฮลิคอปเตอร์ก็ออกช้ามากเลยนะโอ้โหกระตุกมากฮะท่านผู้ชม โอ้โหกระตุกเพราะเกม เอาฮอกำลังออก มึงพังฮอกูอย่างนี้เลยเหรอ เร็วๆเข้าตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้ รีบทำลายให้เสร็จเร็วๆแหมใช้วิธีเผลอนะมึง ภารกิจรองไม่สำคัญฮะเอาภารกิจหลักให้รอดก่อนเออเอาภารกิจหลักเอาภารกิจเอาภารกิจหลักให้รอดก่อนเออ ทำลาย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  เรียบร้อย ทำลายฐานทัพศัตรู Victory โอเค ก็นะ ภารกิจทำลายฐานเฮลิคอปเตอร์ภายในห้าทีก็ไม่สำเร็จ จริงๆอ่ะ คือถ้ามันขึ้นห้าทีปุ๊บอะมันแทนที่จะขึ้นว่า quest ไม่สำเร็จหรือ quest สำเร็จอะเออ มันแทนที่จะขึ้นเว้ย แต่เนี่ยคือมันผ่านไปห้าทีแล้วมันยังไม่ขึ้น เออ แล้วก็มีโอกาสทำลายฐานทัพเฮลิคอปเตอร์ต่อนะ เออ พอถึงหกนาทีปุ๊บมันเพิ่งจะขึ้นแล้วบอกว่าภารกิจ fail เออ แทนที่มึงจะขึ้นตั้งนานนะแทนที่มึงจะขึ้นตั้งนานแหละเออ ทั้งที่เราก็ทำลายฐานทัพเฮลิคอปเตอร์ภายในห้าทีเป๊ะๆแล้วนะเออ ห้าทีกว่าๆเป๊ะๆเลยอ่ะเออ มันไม่ขึ้นอ่ะเออ แม่งเอ้ย คือ คือเราน่าจะ คือเรา คือผมว่านะ ผมคิดว่านะ คือเราน่าจะทำลายตอนนี้เนี่ยทำลายตอนที่ ยังไงวะ คือเราน่าจะทำลายตอนที่ ยังไม่ถึงห้าทีอ่ะเออ มันน่าจะให้เราทำลายตอนถึง ตอนที่ยัง ตอนที่ยังไม่ถึงห้าทีอ่ะเออ แล้วกูจะถามจริงว่าใครแม่งจะทำทันวะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบมากๆนะ เออ ก็โอเค สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็ต้องขอตัวก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปนะฮะ บ๊ายบายครับ